หัวข้อ Shopee Live นะคะ หัวข้อนี้สำคัญมาก หลายคนมักมองข้ามไปนะ แต่ว่าเต้ยให้ความสำคัญมาก เพราะอะไร เพราะว่าได้ยอดขายจาก Shopee Live เยอะมาก เป็นการลดงบค่าโฆษณาได้ดีมากๆ เป็นการขายแบบออร์แกนิกที่ได้ยอดกลับมาหลักแสนนะคะ ซึ่งใครที่ยอดตก ใครที่อยากจะกระตุ้นยอดนี่แนะนำให้เข้าฟีเจอร์นี้เลยค่ะ Shopee Live ตัวนี้ทำยอดได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะบอกโอ้ยเคยไลฟ์แล้วไม่ได้ยอดอะไรแบบนี้ เป็นเพราะอะไรนะคะ เรามาดูกัน วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคเรื่อง Shopee Live ยังไงให้ได้ยอดกันนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเข้ามาในฟีเจอร์ Shopee Live เนี่ย ก็จะเห็นร้านค้าร้านอื่นเนี่ยไลฟ์เยอะแยะมากมายเลยนะ สังเกตไหมว่า ร้านทุกร้านจะมีอะไร coin นะคะ ทุกคนเขาจะมี coin มีโปรโมชั่น การที่ลูกค้าจะมาดูไลฟ์แล้วซื้อเลยอะความแตกต่างคือ เขาต้องได้สิทธิพิเศษมากกว่าแบบขาจรนะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องคิดกิจกรรม คิด โปรโมชั่นต่างๆ ขึ้นมาในระหว่างที่เราไลฟ์นะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆ พิมพ์ชื่อหรือว่ารูปปกที่มันดึงดูดน่าสนใจ ลดไปเลย ลดหนักๆ อะไรเกี่ยวกับการลดเนี่ยลูกค้าชอบ ลดจริงไม่จริงค่อยว่ากัน เอาลูกค้าเข้ามาก่อนนะ แต่ว่าเอาลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าจะอยู่นานไม่อยู่นาน ขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยค่ะ คูปองและ coin นะคะ เพิ่มโอกาสเนี่ยแหละค่ะ จะอยู่นานไม่นานกิจกรรมต่างๆ แจกฟรีอะไรบ้าง นี่จะทำให้ลูกค้าฟังที่เราพูดแล้วเขาจะอยู่นานไม่นานตรงนี้เลยสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะกดปุ่มไลค์คิดก่อนว่าจะทำกิจกรรมอะไร มีคูปองอะไรบ้าง ลดราคาอะไรบ้าง และมี coin ให้เท่าไหร่นะคะ แล้วไลฟ์ช่วงไหนดี นะคะ ไลฟ์ช่วงไหนดีตรงนี้สำคัญเหมือนกัน บางคนอาจจะไม่รู้ว่า เอ้ยเราควรจะไลฟ์ช่วงไหนดีคะคุณเต้ยสำหรับจากที่เต้ยไปทดสอบมาแล้วนะคะ work ที่สุดนะคะ ก็คือช่วงกลางคืน 6 โมงทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป คือช่วงที่คนเลิกงานแล้วมาดู ช่วงกลางวันเนี่ยน้อยมากที่คนจะดูแล้วซื้ออาจจะดูผ่านๆแต่ว่าไม่ได้มีเวลานั่งฟังเรานานมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่คือแต่ว่ามันไม่ได้การันตีนะทุกคนมันขึ้นอยู่กับสินค้าด้วย ถ้าสินค้าของเราเป็นกลุ่มผู้สูงอายุไลฟ์ช่วงกลางวันอะดี คือไลฟ์ตลอดก็ยิ่งดี แนะนำให้ทดสอบให้ test มันขึ้นอยู่กับสินค้า แต่จากที่เต้ย test มาสินค้าของเต้ยด้วยความที่มันอยู่ในช่วงวัยที่ 25 Gen 25ถึง40เนี่ยก็จะเป็นช่วงวัยทำงานอยู่นะ ก็จะประมาณทุ่มถึง3 ทุ่มอะกำลังดีนะคะ เป็นช่วงที่คนดู สิ่งที่สำคัญควรไลฟ์ทุก1สัปดาห์นะคะ ทุกอาทิตย์จะไลฟ์อาทิตย์ละวันก็ได้ หรืออาทิตย์ละ2วันก็ได้ แต่ว่าต้องล็อกวันอย่าไลฟ์วันตามใจฉัน เพราะว่าลูกค้าเขาจะไม่จดจำพยายามทำให้ลูกค้าจดจำว่า เอ้ยร้านเราเนี่ยจะไลฟ์ทุก Shopee ไลฟ์พร้อมกันได้นะ Shopee Facebook TikTok นึกออกไหมคะ คือไปไหนลูกค้าก็เจอเรา ก็ได้ไม่ได้ติดนะคะ ซึ่งมันสามารถตั้งไลฟ์พร้อมกันได้ เอาโทรศัพท์หลายเครื่องเลย login Shopee เครื่องนึง แอปอื่นแอปอื่นอื่นๆ แต่ว่าต้องบีบกับคนไลฟ์ว่าห้ามพูดชื่อแอป ให้พูดคำว่าซื้อตอนนี้โปรโมชั่นนี้สินค้าตัวนี้นึกออกไหมคะ แล้วก็ตั้ง ให้คนที่เป็นแอดมินนะคะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบกลับเอง โดยที่ ห้ามให้ได้ยินเสียงเข้าไปในแอปอื่นๆเด็ดขาด เพราะนั่นจะทำให้ผิดกฎของแต่ละแอปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมอนิเตอร์ดีๆ มันสามารถล็อกได้นะคะ เราก็กำหนดไปเลย จันทร์พุธศุกร์หรือวันจันทร์วันศุกร์หรือทุกเสาร์อะไรประมาณนี้ทำให้ลูกค้าจดจำทำกรอบ ใส่ให้ลูกค้ารู้รับรู้นะคะ จดจำสร้างตัวตนของเราในแต่ละแอปไปเลยก็ได้ นะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งไลฟ์ auto ได้ หมายความว่ามันสามารถเปิดไลฟ์วนซ้ำได้ สมมติเราอยากไลฟ์แค่อาทิตย์ละวัน แต่เราต้องตั้งค่าไลฟ์วนซ้ำสัก2อาทิตย์1อาทิตย์2ครั้งใช่ไหม แนะนำนะคะ คลิปที่วนซ้ำเป็นคลิปที่ควรจะอธิบายสินค้า ไม่ใช่คลิปอ่านคอมเมนต์นะ ถ้าอ่านคอมเมนต์หรือเรียกชื่อคุณลูกค้านั่นคนนี้คนนี้มันจะดูโป๊ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เป็นการแบบพูดถึงสินค้าว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงสินค้ากันนะคะสำหรับคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้อ่านหรือมองข้ามไปต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสินค้าตัวใหม่สมมติเป็นสินค้าตัวใหม่ เราก็พูดอธิบายเลยซึ่งโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่เท่านี้เท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ สงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามมาที่แอดมินเดี๋ยวแอดมินจะตอบแชทให้ทุกคนนะคะ ทักแชทมาได้เลย อะไรแบบนี้เอาลิงก์มาตั้งใน OBS นะคะ โปรแกรม OBS คือโปรแกรมที่ถ้าใครไลฟ์ Facebook ขายของออนไลน์ใน Facebook จะรู้อยู่แล้ว จะใช้กันเป็นประจำนะ คือเอาลิงก์ตรงนี้นะคะ หรือว่า key ตรงนี้นะ key stream เนี่ย Copy ไปวางใน OBS เปิดวนซ้ำได้เลย ก็คือเอาคลิปเราอะค่ะ มาวนซ้ำในตรงนี้ได้เลย นะคะ ก็เป็นการประหยัดเวลาเราไปได้ สำหรับเท่ากับว่ามันก็วนซ้ำได้หลายหลายแพลตฟอร์มแล้วนะทุกคน คือมันดีมากๆ OBS ก็ดาวน์โหลดผ่านลิงก์นี้เลยค่ะ พิมพ์ตามนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย สามารถใช้ได้ทั้ง Windows และ Mac นะคะ การติดตั้งไม่ยากเลยนะคะ ไลฟ์ย้อนหลัง มันสามารถเปิดไลฟ์ย้อนหลังได้นะ อย่างเช่นอย่างที่บอกไปสินค้าตัวใหม่ สินค้าเปิดใหม่ หรืออะไรที่เราอยากอธิบายสรรพคุณเนี่ยค่ะ เราสามารถมาตั้งค่าผ่านแอป เพื่อเอาไลฟ์เนี่ยมา rerun ได้ rerun ก็คือมันจะเล่นไลฟ์แต่ว่ามันจะไม่ได้ไปโชว์ตรงไลฟ์นะ มันจะโชว์ที่หน้าร้านเรา ลูกค้าที่เขาเข้ามาหน้าร้านเราอ่ะเขาก็จะดูไลฟ์ของเราย้อนหลังได้เหมือนกัน ประมาณนั้นซึ่งสามารถทำได้ในแอปโทรศัพท์นะคะ เข้าไปที่ปุ่ม Shopee Live แล้วก็ตรงฟังก์ชันตรงนี้เลยนะคะทุกคน